อย่าง นะครับ ทานได้ทุกอย่าง มันก็จะมีรส รสเฝื่อนๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะ ครับผมสวัสดีครับเจอกันกับผมกิตตินะครับนะอย่างที่ผมเคยพูดไว้เนาะในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าผมเป็นกระเพาะนะครับแล้วก็เป็นแผลในกระเพาะ มี เอ่อ พี่ป้าน้าอาท่านหนึ่งนะครับนะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะว่าให้ ให้คั้นน้ำใบย่านางนะครับดื่มนะครับรักษาแผลในกระเพาะได้นะครับ พอดีที่บ้านก็มีต้นย่านางด้วยนะครับ ก็เลยลองทำดูครับ นะครับผมก็จะล้างน้ำเปล่ากันเนาะ นำใบย่านางที่เก็บได้นะครับผมใช้ ห้าถึงหก ใบนี่แหละนะครับ แล้วก็ล้างแช่ด้วยน้ำเกลือสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อจะฆ่าเชื้อโรคฆ่าไอ้พวก สัตว์ตัวเล็กๆนะครับนะ แช่น้ำเกลือ สิบถึงสิบห้า นาที ใน ฆ่าเชื้อโรค เพื่อที่จะมาติดมากับใบย่านางนะครับนะ เดี๋ยวจะเป็นโรคอื่นซะก่อนนะ ก็เลยทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เพื่อสุขภาพ แช่ไว้ก่อนครับ สิบถึงสิบห้า นาที สวัสดีครับนะ ใบยานางเนาะ ผมก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ล้างแช่ด้วยน้ำเกลือประมาณสิบนาทีนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าน้ำสะอาดอีกสองรอบนะครับ เนี่ยผมจะมาคั้นเอาน้ำสดนะครับ อ พอดีมี มีพ่อแม่พี่น้อง คั้นสดๆเลยนะครับแนะนำมาว่ายานางเนี่ย ช่วยลดแผลในกระเพาะนะครับแก้แผลในกระเพาะ นะครับแนะนำมาใต้คลิปนั่นแหละที่ผมเคย เคยทำคลิปไปเนาะว่าผมเป็นโรคกระเพาะเนาะ แล้วก็มี พ่อแม่พี่น้องแนะนำมาว่าใบยานางเนี่ย สามารถ รักษาแผลในกระเพาะได้คั้นกินน้ำสดเช้าเย็นนะครับวันละสองครั้ง ผมก็เลยไปเสิร์ชหาข้อมูลใน ในอินเทอร์เน็ตนะครับนะก็มีจริงๆครับสรรพคุณเยอะจริงๆนะ รักษาแผลในกระเพาะแก้จุกเสียดโอ ต้านโรคมะเร็งด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เป็นโรคมะเร็งก็ทานเพราะว่ามีฤทธิ์เป็นยาเย็นเนาะใบยานาง นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปใต้ ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับสรรพคุณใบยานางเยอะจริงๆนะครับ ก็ สามารถ รอรับชมได้นะครับนะในช่วงนี้ผมก็จะคั้น เพื่อดื่มนะครับ คั้นสดเลยนะครับผมจะไม่ ผมเป็นคนกินค่อนข้างจะง่าย นะ กินค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นผมจะไม่ผสมอะไรเลยนะครับจะคั้นน้ำสดๆ ดื่มเลยนะ ก็ พอดีที่บ้านนะครับมี มีเถายานางด้วยนะครับตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่แล้วแหละ ไม่ค่อยได้ดูแลเขาต่อไปคงจะได้ดูแลดีๆคงต้องกินประจำ ผมใช้หกใบนะครับนะ ผมใช้หกใบคั้นน้ำหนึ่งแก้วนะครับกับน้ำหนึ่งแก้ว อาจจะไม่สะดวกนิดนึง ใช้วิธีโบราณเลย <laughs> โบราณเขาต้องบดใส่ครกเนาะแต่ผม คั้นด้วยมือเลย สรรพคุณเยอะนะครับโอ้เข้าไปอ่านแล้วยังทึ่งเลยนะ เออ ปกติเรา คนทั่วไปเนาะคนที่ไม่ได้ มีความรู้ด้านนี้เนาะก็จะ คิดว่าเป็นแค่ เอ่อ เอาไปเพิ่มนะครับรสชาติให้กับแกงหน่อไม้ <laughs> แกงเห็ดอะไรพวกนั้นนะครับนะ แต่จริงๆแล้วสรรพคุณทางยาเยอะมาก อย่างที่บอกไว้นะครับ เดี๋ยวดูกันใต้คลิป ไม่ใช่เดี๋ยวดูกัน ท้ายคลิปนะครับนะท้ายคลิป ผมจะแคปหน้าจอจาก โทรศัพท์นะครับและจะบรรยายให้ฟังว่าสรรพคุณมีอะไรบ้างเยอะมากนะครับ คงจะใช้เวลาเยอะอยู่เหมือนกัน ในการ อ่านให้ฟัง โชคดีที่ไม่ต้องซื้อนะครับนะ โชคดีที่ไม่ต้องซื้อนะเพราะว่ามีต้น ยานางอยู่ แล้วก็โชคดีที่ผม ไม่ถางทิ้งนะครับ คือมันไม่ได้ใช้ทุกวันนะเนาะ ต้นไม้บางต้นที่ผักบางอย่างที่เราไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับไม่ได้ทานทุกวันไม่ได้กินทุกวัน บางครั้งเดินผ่านไปผ่านมามัน <laughs> มันก็เกะกะนะ แต่ผมก็ไม่ได้ถางทิ้งเพราะว่า คิดว่าบางครั้งก็น่าจะได้ใช้งานน่าจะได้ทานน่าจะมีประโยชน์ โอเค นะครับ ผมคั้นบนโต๊ะทำงานแล้วเนี่ย อาจจะเป็นตอนดื่มสดๆนะครับ ผมดื่มอย่างนี้เลยนะ สดๆเลยนะ หมดแก้วเลย แก้วใหญ่ด้วย สำหรับคนที่ ที่ค่อนข้างจะเหม็นเขียวเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ เพราะว่า ผมเป็นคนกินได้ทุกอย่าง <laughs> นะครับ ทานได้ทุกอย่าง มันก็จะมีรส รสเฝื่อนๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนะครับ ก็ทานได้ ผมจะลองทานสัก ลองคั้นดื่มสัก สองอาทิตย์นะครับ สักเดือนหนึ่งแล้วกันนะ จนกว่าใบมันจะหมด <laughs> ก็เหมือนทานน้ำเปล่านะครับนะ อ่า หมดแก้ว นะครับ โอเคเลยนะ ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมาย รสชาติก็ ก็เหมือนทานน้ำเปล่าเนาะ เพราะว่า เอ่อ เราไม่ได้ปรุงรส ก็มีรสชาติของใบไม้นิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวยังไงดูท้ายคลิปนะครับ สรรพคุณของ ใบยานางครับผม สวัสดีครับนะ ก็มาดูสรรพคุณ ตอนแรกผมว่าจะแคปหน้าจอเนาะ แต่ว่า เออ ตั้งกล้อง ตั้งกล้องให้ดูเลย <laughs> หน้าคอมเลยนะครับ เว็บไซต์ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปัก แชร์ลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยกันนะครับ หรือไม่ก็ ค้นหาใน Google นะครับนะ ค้นหาใน Google สามารถ พิมพ์คำว่าสรรพคุณใบยานางเนาะ เขาก็จะขึ้นมาเลย เว็บนี้เป็นเว็บแรกเลยนะครับ ใบยานางเป็นสมุนไพรที่นำ มาใช้ตั้งแต่โบราณในการรักษาโรคต่างๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมข้ามไปตรงนี้แล้วกันนะ ผมจะพามาดู สรรพคุณเนาะ อันนี้สรรพคุณใบยานางนะครับ แต่เขาไม่มีระบุนะครับ ไม่มีระบุ อัตราส่วนในการ ใช้นะครับนะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องไปหาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับใบยานางเนี่ย ใบย่านางเนาะต้องออกเสียงว่าย่านางใบย่านางมีสรรพคุณ ในตำราสมุนไพรจัดว่าเป็นอายุยาอายุวัฒนะ ข้อสองมีสาร ต่อต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากจึงช่วยลดและชะลอการ เกิดริ้วรอย และความแก่ชราอย่างได้ผล สาม ช่วยส่งเสริม ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกายนะครับ สี่ ช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ห้า ช่วยฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกาย หก ช่วยในการปรับสมดุลของร่างกาย เจ็ด เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการลดความอ้วนได้อย่างเห็นผลและปลอดภัย แปด นะครับ ช่วยในการเผาผลาญไขมันและนำไปใช้ เป็นพลังงานนะครับ เก้า ช่วยป้องกันและลดอัตราการเกิดมะเร็งชนิดต่างๆ สิบ เป็นสมุนไพรมีฤทธิ์เย็นเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นมะเร็งอย่างมาก สิบเอ็ด ช่วยแก้อาการเจ็บปลายลิ้น สิบสอง ป้องกันและบำบัดรักษาโรคหัวใจ สิบสาม ช่วยป้องกันและรักษาโรคหอบหืด สิบสี่ ช่วยรักษาตับอักเสบ สิบห้า ช่วยรักษาอาการท้องเสียและช่วยฆ่าเชื้อโรคที่เป็นต้นเหตุได้นะครับ โอ้ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะ สิบหก ช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง เฉียบพลัน สิบเจ็ด ช่วยแก้อาการโรคท้องผูก ลดอาการแสบท้อง สิบแปด ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบ โอ้ อันนี้ อันนี้ของผมเลย ไปดูต่อไป สิบเก้า นะครับนะ สิบเก้า ช่วยลดอาการหดเกร็งตามลำไส้ ยี่สิบ ช่วย รักษาอาการกรดไหลย้อน ตั้งแต่ข้อ สิบห้า จนถึงข้อ ยี่สิบ นะครับ ในช่องท้องทั้งนั้นเลยนะ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วยรักษาไทรอยด์เป็นพิษ ยี่สิบสอง ช่วยรักษาโรคนิ่วในไต นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ นิ่วในถุงน้ำดี โอ้โห ยี่สิบสอง ช่วย รักษาอาการ ปัสสาวะ อักเสบแสบขัดนะครับนะ ออกร้อนในทางเดินปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ช่วยแก้อาการปัสสาวะมีสีเข้ม ปัสสาวะบ่อย หรือมีอาการปัสสาวะออกมาเป็นเลือด ยี่สิบห้า ช่วยอาการมดลูก มดลูกโต อาการ ปวดมดลูกตกเลือดได้นะครับ ยี่สิบหก ช่วยรักช่วยบำบัดรักษาโรคต่อมลูกหมากไต นะครับ ยี่สิบเจ็ด ช่วยป้องกันโรค ไส้เลื่อน ยี่สิบแปด ช่วยในการรักษาโรคเริมงูสวัด ยี่สิบเก้า ช่วยป้องกันการเกิดโรคริดสีดวงทวาร สามสิบ ช่วยรักษาอาการตกขาว อันนี้สำหรับท่านผู้หญิงหรือเปล่านะ สามสิบเอ็ด ช่วยป้องกันเกิดโรคเกาต์ สามสิบสอง ช่วยแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย สามสิบสาม ช่วย อาการผิวหนังมีความ ผิดปกติคล้ายรอยไหม้ สามสิบสี่ นะครับ ช่วย น้ำย่านางนะครับเมื่อนำมาผสมกับดินสอพองหรือปูน เคี้ยวหมากผสม จนเหลวสามารถนำมา ทา สิวฝ้าตุ่มคันตุ่มใสผื่นคัน ฟอกฝีหนองได้ด้วยนะครับ ข้อ สามสิบห้า นะครับช่วยป้องกันและรักษาอาการส้นเท้าแตกเจ็บส้นเท้ายังไม่จบนะครับยังมีอีก ผ่านไปแล้วสามสิบห้าข้อเนาะ โอ้โห มาที่ข้อสามสิบหกนะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนนะครับ สามสิบหกช่วยรักษาอาการเล็บมือเล็บเท้าผุ โดยรักษาอาการเล็บมือเล็บเท้า ขวาง สั้นผุฉีกง่ายหรือ ในเล็บมีสีน้ำตาลคล้ำอาการอักเสบที่โคนเล็บ สามสิบเจ็ดนะครับสำหรับประโยชน์ของใบย่านางด้านอื่นๆเช่นการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ต่างๆยกตัวอย่าง ใบยานางแคปซูล สบู่ใบยานาง แชมพูใบยานางเครื่องสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรเป็นต้น สรรพคุณทางยาเนาะที่ที่ทางเว็บไซต์เขา ได้เขียนระบุไว้มีทั้งหมดสามสิบหกข้อเนาะ ข้อสามสิบเจ็ดนี่ก็จะเป็นการแปรรูปแล้วเนาะ สามสิบแปดนะครับแชมพูสระผมจากใบย่านางช่วยให้ผมดกดำชะลอการเกิดผมงอก สามสิบเก้าหากดื่มน้ำใบย่านางเป็นประจำก้อนมะเร็งจะฝ่อเล็กๆลงว้าว นะครับซึ่งผมก็ โดย โดยใจจริงผมก็หวั่นๆว่าจะเป็น ใน การเป็นกระเพาะนานๆนะเป็นแผลในกระเพาะนานๆมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น เอ่อ เป็นมะเร็งในลำไส้ด้วยเนาะนะครับ ผมก็คิดอยู่เหมือนกัน <laughs> สี่สิบ นะครับ ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง สี่สิบเอ็ด ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ สี่สิบสอง ช่วยการบำรุงรักษาตับและไต สี่สิบสาม ช่วยรักษาบำบัดอาการอัมพฤกษ์ สี่สิบสี่ ช่วยแก้อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียของร่างกายที่แม้นอนพักก็ไม่หายนะครับ อันนี้ผมก็เป็นเหมือนกันเนาะ สี่สิบห้า ช่วยรักษาอาการเกร็งชักหรือเป็นตะคริวบ่อยๆ สี่สิบหก ช่วยแก้อาการเจ็บเหมือนมีไฟช็อตหรือมีเข็มแทง หรือมีอาการร้อนเหมือนไฟเนาะ สี่สิบเจ็ด ช่วยป้องกันไม่ให้เส้นเลือดฝอยในร่างกายแตกใต้ผิวหนังได้ง่าย สี่สิบแปด ช่วยรักษาอาการตกกระที่ผิวเป็นจ้ำๆมีสีน้ำตาลตามร่างกาย ช่วยรักษาเนื้องอกนะครับ ข้อ สี่สิบเก้า เนาะ ช่วยรักษาเนื้องอก ห้าสิบ ช่วยรักษาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดเป็นลมคลื่นไส้อาเจียนได้ ห้าสิบเอ็ด ช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ไอจาม มีน้ำมูกและเสมหะ ยังไม่จบนะครับเนี่ย ห้าสิบสอง นะครับ โอ้โห มีทั้งหมด หกสิบแปด ข้อเนาะ ห้าสิบสอง นะครับ รากใช้ในการแก้ไข้ทุกชนิด และลดความร้อนในร่างกาย ห้าสิบสาม นะครับ รากของใบยะนางสามารถแก้ไขได้ทุกชนิด แก้ไข้ได้ทุกชนิด ทั้งไข้พิษ ไข้หัด ไข้เหนือ ไข้พิษสำแดง เป็นต้นนะครับ ห้าสิบสี่ เถาย่านางมีส่วนช่วยในการลดความร้อน และแก้พิษตานซางนะครับ อันนี้ผม ผมไม่เข้าใจจริงๆ ตานซางน่าจะเป็นชื่ออะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวไปหาความรู้ดูนะ ห้าสิบห้า มีความมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อมาลาเรีย ห้าสิบหก ช่วยรักษาอาการร้อนแต่ไม่มีเหงื่อ ห้าสิบเจ็ด ช่วยรักษาอาการของโรคเบาหวาน ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ห้าสิบแปด มีส่วนช่วยอาการปวดตึง ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดชาบริเวณต่างๆ ห้าสิบเก้า ช่วยรักษาโรคภูมิแพ้ หกสิบ รากของใบยานางนะครับ ช่วยแก้อาการเบื่อเมา หกสิบเอ็ด <coughs> ขออภัยครับผม หกสิบเอ็ด ช่วยแก้อาการเหงือกอักเสบอย่างรุนแรงและเรื้อรัง หกสิบสอง ช่วยแก้อาการง่วงนอนหลังรับประทานอาหาร อันนี้ ต้องดื่มบ่อยๆแล้วกิตติ หกสิบสาม ช่วยแก้อาการเลือดกำเดาไหล หกสิบสี่ ช่วยในการบำรุงสายตาและรักษา โรคเกี่ยวกับสายตาเช่นตาแดง ตาแห้ง ตามัว แสบตาปวดตา ตาลายเป็นต้น หกสิบห้า ช่วยรักษาอาการ ปวดคอแห้ง ริมฝีปากแตกหรือลอกเป็นขุย หกสิบหก ช่วยแก้ปัญหาเรื่องเสมหะเหนียวข้น ขาวขุ่น หรือมีสีเหลืองเขียว หรืออาการเสมหะ พันคอ หกสิบเจ็ด ช่วยนำบำบัดอาการ โรค ไซนัสอักเสบ หกสิบแปด ช่วยลดอาการนอนกรน นะครับ มาที่ ย่อหน้าสุดท้ายนะครับนะ สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าการกินเอ่อ มันยากเนาะเหม็นเขียว ทางเจ้าของบทความนะกินแล้วรู้สึกไม่สบายก็ สามารถ นำน้ำย่านาง มาสกัดดื่มหรือจะผสมกับน้ำผลไม้ต่างๆเช่นสูตรน้ำสกัดใบยะนาง ลูกสาลี่ สูตรยาเย็น ควรดื่มพอดีหากดื่มแล้วรู้สึกแพ้ผะอืดผะอมก็ควรลดความเข้มข้นของสมุนไพร ที่ใส่ลงไปให้น้อยลงหรือ อ จนเหมาะสมกับกับเรานะครับสรรพคุณของใบยะนางช่างเยอะจริงๆอันนี้ ทางเจ้าของเว็บก็เอาเข้าบทความมาจากเว็บกระปุกอีกทีนึงนะครับนะ โอเคนะครับ ตามนี้นี่คือสรรพคุณใบยะนางนะครับ ก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์และขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องสมาชิกที่แนะนำเข้ามาเนาะให้ผม จริงๆที่บ้านก็มีต้นใบยะนางอย่างที่บอกไว้นะครับ ก็ไม่เคย ก็ก็รู้ว่ามันเป็นสมุนไพรนะครับแต่ว่า เราไม่ได้สนใจเนาะเรา ก็ไม่รู้ถึงสรรพคุณที่มันลึกลงไปอีกนะครับ แต่พอมีคนทักเข้ามานะครับแนะนำเข้ามาเนาะเราก็ ผมก็เลย มาหาสรรพคุณบนโลกอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะแล้วก็เป็นอย่างที่ สมาชิกบอกมานะครับขอบคุณจริงๆนะครับนี่เป็นแก้วแรกนะครับ ผมคงต้องดื่มระยะยาวนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับถ้าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็จะนำเสนอ ในรูปแบบนี้อีกเยอะแยะเลยเพราะในบ้านผมสมุนไพรเยอะมากนะครับทั้งมะลุมมะลุมเนี่ยเยอะ ขิงข่าตะไคร้นะครับ เดี๋ยววันหลัง จะนำเสนอใน สมุนไพรตัวอื่นบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าการนำเสนอของคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผม สวัสดีครับ